ตอนนี้ดูนะคะผมสีนี้นะคะเดี๋ยวเราหมัก ทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งผมตัวครีมหมักนี่คืออันนี้นะคะครีมหมักอันนี้หมักเสร็จแล้วผมจะหนาและเงาทำให้ผมเยอะขึ้นเส้นผมดีขึ้นสีแบบนี้เดี๋ยวจะออกมาเป็นน้ำตาลประกายไหมสวยเลยนะคะอีกสักอันนี้ต้องรอหมักเสร็จแล้วก็หมักเลยหมักให้พี่เราจะปรับจากข้างบนให้เป็นสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้แล้วก็ปิดหงอกให้ได้ด้วยใช้ยาเนี่ยค่ะ สีไม่ซ้ำกันเลยเห็นไหมฮะเรียงสีให้ดู เนี่ย6 7 8 9 10ออกมาเดี๋ยวจะเป็นสีน้ำตาลแบบ กึ่งโอวัลตินนะคะแล้วเดี๋ยวเราต้องมีการหมักผมจะเริ่มเลยค่ะเราจะทาจากโคนจนถึงปลายเพราะนั้นร้านเราจะใช้น้ำยาค่อนข้างเยอะที่ทำตามร้านน้ำยาน้อยๆเนี่ยเราไม่ทำอย่างน้ำยาเยอะขนาดนี้เลยเห็นไหมคะ แล้วออกมาเดี๋ยวสีจะสวยแล้วหงอกก็ปิดนะคะแล้วก็ได้สีน้ำตาลดั่งใจอย่างคุณคนนี้แดงไป เจ้เล้งไม่เห็นด้วยสีแดงอย่างนี้มันอ่อนเกินไปพอดีเจ้เล้งลงมาสายเด็กเขาทำไปสีก็เลยไม่ค่อย รูดถึงปลายเลย รูด เลยรูดเยอะๆฉ่ำๆรูดเวลาการใช้น้ำยาโกรกผมเยอะๆเนี่ยสิ่งที่หนึ่งในตัวน้ำยามันจะมีครีมบำรุงกับเม็ดสีคนละส่วนกัน เราไม่ใช่ร้านทำผมเราไม่ได้รับจ้างทำผมแต่เราขายผลิตภัณฑ์เพราะฉะนั้นผมออกไปต้องสวยเงานุ่ม เราถึงจะพอใจไม่ใช่ว่าเรารับทำผมหัวนี้เลย 3,000 ก็ขูดอยู่นั่นแหละเนี่ยค่ะลูกน้องเจ้เล้งจะใช้รูปแบบนี้นะคะทาจิกโคนแล้วลูบ เราก็จะพยายามปรับสีให้ได้ลักษณะนี้คือวัยรุ่นถ้าผู้ใหญ่ก็จะเป็นสีโอวัลตินจะไม่ค่อยให้ทำสีดำเจ้เล้งก็จะปรับอันนี้ก็คือหมักโคลนนะคะ อย่างคุณลูกค้าคนนี้จะเป็นสีดำเดี๋ยวเจ้เล้งก็จะปรับให้เป็นสีน้ำตาล curve ขึ้นมาหน่อยไม่ชอบสีดำมากเกินไปเพราะสีดำเวลาหงอก3 วัน 7 วันมันก็งอกทำกันอยู่นั่นละผมเสียหมดนะคะเจ้เล้งไม่แนะนำนี่จะไปออกกำลังกายแล้วเดี๋ยวชั่วโมงเรา ก็จะมาดูผมลูกค้าใหม่ อันนี้ที่เมื่อเช้าเราหมักไว้ตั้งแต่เช้าน้องมา5 ชั่วโมงมะ5 ชั่วโมงเนี่ยค่ะเนี่ยนะคะชั่วโมงละก็หมักสีเนี่ยค่ะได้สีตามที่ต้องการอันนี้ทำเป็นน้ำตาลธรรมชาตินะคะเมื่อกี้เจ้เล้งจะทำให้เป็นสีออกแดง ออกแดงหน่อยนึงจากนี้แล้วจะปรับสีให้เป็นน้ำตาลธรรมชาติเพราะเวลาหงอกเห็นเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยชัดออกมาแล้วผมก็จะนุ่มนะคะโกกผมร้านเจ้เล้งจะนุ่มสลวยออกมาเลยไม่แข็งวันนี้เจ้เล้งนี่รอจนเจ้เล้งไปออกกำลังกายมาแล้วนี่จะทุ่มหนึ่งแล้วน้องก็เพิ่งเสร็จนี่ทำจนที่คุณคนนี้นอนรอแฟนอย่างเงี้ยค่ะ ดูสิคะเนี่ยมาตั้งแต่เช้ามานอนรอแฟนคนสุดท้ายละคือมาทำผมร้านเจ้เล้งนะคะถ้าผมยาวแล้วเตรียมปรับสีจะหมักอย่างน้อยต้องมีเตรียมไว้5 ชั่วโมงนะคะ4-5 ชั่วโมงเพราะนั้นลูกน้องเจ้เล้งวันหนึ่งจะทำได้ไม่เกิน เก่งสุด5 คน บางทีก็ได้แค่2 คนเองเพราะคนหนึ่ง5-6 ชั่วโมงมันไม่จบนะคะเจ้เล้งทำหลายขั้นตอนแล้วเจ้เล้งจะทำละเอียดมากละเอียดไหมคะต้องถามลูกค้าละเอียดไหมคะ จะไม่เหมือนที่คุณไปทำมานะ ก็เงินที่จ่ายคือค่าของทั้งหมดไม่ได้มีค่าแรงค่าแรงเดี๋ยวทิปช่างแค่100 เดียว ก็คือเป็นเงินค่าของจริงๆนะคะไม่ใช่เจ้เล้งก็ซื้อไปเป็นพันเหมือนกันนะ1,000 กว่าบาทนะ
2,000
2,000เนี่ยแต่เป็นค่า วัสดุทั้งหมดที่ใช้นะ
ก็ลงจนหมด
ก็คือไม่ใช่ว่ามาเก็บคุณ 2,000 เป็นค่าแรงของทุกอย่างอยู่ในหัวมีหมดคือทั้งทำสีทั้งทำร้ายผมแล้วก็บำรุงผมกลับมาเหมือนเดิมผมก็จะเงาจะมันแล้วก็สีก็น้องเขาไม่ชอบสีสดเกินไปก็ปรับให้สีเข้มขึ้นมันก็จะได้สีเข้มเพราะเวลาทำต้องทำสีอ่อนหน่อยแล้วเวลาหมักมันจะสวยเสร็จแล้วสระอีกสัก 3-4 ทีมันจะค่อยๆเงาเงาเงาขึ้นมาจะสวยเองจะสวยขึ้นไปเรื่อยๆทำเสร็จแล้วจะสวยขึ้นไปเรื่อยๆนะคะบอกให้เลยนี้นะคะแล้วเที่ยวหน้ามาไม่เอาละเที่ยวหน้ามาเติมโคนแล้วหมักอย่างเดียวเลย ไม่มีลงปลายละไม่ให้ลงปลายแล้วเพราะปลายนี่สีเท่ากันละถ้าสีเท่ากันลงโคนละเมื่อกี้มามันคนละท่อนไงก็ต้องลงให้เข้ากันก่อนเพราะนั้นมันก็จะเปลืองงวดหนึ่งงวดต่อมาก็จะหมัก ประมาณ 2-3 หลอด แล้วก็ทำโคนอย่างเดียวนะคะก็ไม่มีนั่นละแต่ว่าโคนก็ยังต้องใช้2 ฟองเพราะเราจิกละเอียดมากเลยเราไม่ใช่ป้ายป้ายป้ายอันนี้ค่ะโทษนะคะจะไม่มีเลยสักเส้นหนึ่งนะคะสีผมจะเสมอกันหมดเนี่ยค่ะงอกมานะคะเราจะไม่เห็นงอกเลยสักเส้นตอนนี้ก็คือเป็นการหมักโคลนหมักผมปรับสภาพให้ผมนี่นะผมดูสิคะ นิ่มมากเลยเนี่ยค่ะ นิ่มไหมคะ นะโอเคไหมคะ
ผมก็มีน้ำหนักขึ้นค่ะ
สมกับที่ทำใช้เวลาไหมนี่ค่ะเราจะใช้อาหารผมตัวนี้นะคะ ใส่ เนี่ยค่ะเดี๋ยวถูแรงๆเนี่ยนะคะ ปั๊บผมจะยิ่งเงากว่านี้เลยนะคะ เนี่ยซื้อไปได้อันนี้ดี400ค่ะนะคะ อันนี้ดีค่ะ เห็นไหมคะพอใส่ปั๊บเงาวับเลยยิ่งเงาใหญ่ ผมก็จะนุ่มจะไม่เหมือนกับคุณทำสีผมร้านทั่วไป ไม่เหมือนนะเหมือนไหม
ไม่ค่ะ
ใช่ไหม
ผมมันไม่แห้งค่ะ
อันนี้จะเงาเงามีน้ำหนักนะแล้วจะอยู่อย่างนี้ตลอดนะคะ อย่างเงี้ยนี่ทำมา3 อาทิตย์ละก็ยังได้สีนี้เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ตอนแรกจะทำเข้มมันค่อยๆล้างแล้วมันค่อยปรับสีอ่อนสีอ่อนเนี่ยค่ะ ก็ดูดี มันจะชินไปเรื่อยๆแต่จะรู้ว่าเฮ้ยผมเราเริ่มมีวอลลุ่มขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่พอทำเสร็จแล้วสระไปผมแห้งๆไม่เป็น ผมจะเงาอย่างเงี้ยค่ะนะคะ โอเค ทุกคนที่ทำไปเขาก็ happy กันหมด จริงไหมโอเคนะคะ วันนี้เราจบแค่ตรงนี้ทำให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบ ออกมาเป็นอย่างนี้จนเจ้เล้งนี่ออกกำลังกายนี่จะทุ่มหนึ่งแล้วนะฮะทุ่มหนึ่งแล้วมั้งเนี่ยจนบัดเนี้ย
ทุ่มแล้วค่ะทุ่มกว่าแล้ว
นะคะเจ้เล้งก็ลอกกันไปนี่น้องคนนี้มาตั้งแต่เที่ยง
เที่ยงค่ะ
เนี่ยเพิ่งเสร็จนะคะทุ่มหนึ่ง7 ชั่วโมงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ